จะได้เมาแล้วบ่
เมาแล้ว
โอ้ยจ้าอีหลี
กินได้บ่
ฮะ
กินได้บ่
ได้
เออมา
บักพริก
ไปมาจนได้
โอ้จับแต่มือบัดนี้
สิกินได้บ่
เพิ่นสิจับมือบัดนี้
ก็จับ
เดินทางไปหานายพรานร้อย คนโทรมาหาเพิ่นว่ากินปลากินปลานะ โอ้ยโอ้ยจะได้ ฮะ
เจ็ดของคน
ไปยัง
มาเข้า YouTube
เออ มาได้ใส่
โอ้
มาสี่เลยฮะ
ลุงลัง
เมาแล้วบ่โอ้ ยทางลง ทางก็ยากเติบนะ ทางไปหานายพรานร้อยยากอยู่ ขามห้วยขามห้องทุกคน มันจะเป็นห้วยนะ น้ำลึกจ้ะ เฮาก็บ่ได้มาดนแค่นี้ กราบทักทายสบายดีทุกๆคน FC ของ นายพราน Thongsoun เพิ่นเนาะ มื้อนี้เฮาได้เดินทางไปหานายพรานร้อยทุกคน เพราะว่านายพราน Thongsoun เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นให้ ลูกชายข่อยเป็นลูกชายเพิ่นนะ ให้ไปหานายพรานร้อยเพิ่นว่าลงน้องเพิ่นว่า ลงปลาซิวนั่นแหละก่อยปลาซิวเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาหาเพิ่นว่ามาหาแน่เพิ่นว่า นายพราน Thongsoun ใหญ่หั่นฆ่าทุกคน แล้วก็เลยมาแทนนะ ไปกันเลย โอ้ย นี่ เรามาหอดเตียงในพานลอยทุกคน ไปใช่ละคน
เสียก่อน
โอ้
สบายดี พระเอกช่องนั่นเนี่ยเอามา
สวัสดีสวัสดี
อาจารย์จอยเสียงพญา
โอ้ได้เห็ดบท
สุดยอด เนาะ
ได้ว่าเห็ดบท
โอ้ยจะว่ามันแดดมากนี่
แต่ว่าเป็นนอนในถ้ำเขาวะ
เบิ้งนี่ปากกระแตก
เป็นยัง
เนี่ยกินเหล้าร้ายไปลมกุบเตียง
ย่อ
หัวแตกปาก
โอ้ยซาไอรีบัดนี้
เออ ใส่เสื้อกัน
อ้าวจะได้บัดนี้
ฮะ
เปลี่ยนแผนแล้วบ่
เปลี่ยนแผนแล้วไปลงน้องดอก
ไม่ลงนอนเลยทุกคน
กินอะไรตะปอก่อน ตะปูก่อนกินตะปู
เพราะว่าสิต้มเป็ดสุกิน
เออต้มเป็ดก่อน
ต้มเป็ดก่อน
เพราะว่าเป็ดมี3โตแล้วก็สิเสียจอยมันมาแต่ว่าหึงแล้วบ่ได้พอกันมา แต่ว่าเฮาก็สิเสียจอยอันเพราะว่า เพิ่นก็อันนั้นแหละ
เดินทางมาจาก USA เพิ่นว่า
แม่ บ่แม่น เพิ่นมาแต่นั่นนะแต่ไทยนะทุกคนแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้พอกันถึงเลยแต่ว่าช่วงนี้ช่วงหน้างานเพิ่นช่วงนี้
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าไปต้องการกับเพิ่นเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นเฮือนเก่าเสาลงหลุมทุกคนมุงหลังคาแต่ว่า <coughs> มากบ่ค่อยมากบ่ค่อย <coughs> ไอ้ค่อยเอง
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ดังไฟบ่
นี่บ่สิกลางไว้ล่ม ยานอันนั้น ยานควันมันออก <coughs> เอาไม้ก่อนดิ
เลยเลย เอาละละละทางได้แล้วนี่
ฮะ
เอาตัวไหน
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวดำๆน่ะ
เด็ดนายพรานร้อยเพิ่นจัดมื้อนี้ทุกคน
ตัวดำ เสียจอยมาหา เสียจอยเสียพยานมาหา
เอาสิ
เอาไปเลยให้มันเหลือคู่นึงพอมันขีดเลย
เอาได้บัดนี้
ตัวดำบ่
เอาตัวดำตัวดำ
แมนเอาตัวดำ เอาตัวดำเลย
โอ้ยสิได้บ่เนาะ
ได้ เป็ดมันเกิดน้ำหลังมันคนนี่เกิดคนเกิดกันเลย
โอ้ยบ่ได้ดอก
โอ้ยไม่อยากละ
นี่ได้พานร้อย
นี่
ลัดมาลัดมา
เอาจับเป็ดจับเป็ดทุกคนเป็ดสามเป็ด7 โตเลือดเป็ด3 โตนี่ขายอยู่เว้ย
โอ้
เอาตัวไหนก่อน
คือเก่า
บ่มียังเลยจานจอยอันนั้นเพิ่นมาหานี่จานจอยเมื่อกี้บอดนี่
โอ้เป็ดนี่
เอาทำนี่แล้วมันเป็ดมันเรียกพี่นี่เนาะ
คนบัวกำลังออก
เป็ด7 โตเรือ ตัวเดียวนี่จ้องไว้คู่นึงนะ
คนบัวกำลังออก
โอ้ย แซดยำนี่ ได้เลยเนาะ
คือบอลเอาน้ำมันฮะบ่ติดนี่
เดี๋ยว มันบ่มีอะไรเขาไม่ได้อยู่หน้าเทิงเลยแหละ มีแต่ไปนะ
ใหญ่จะบ่เป็ด
ใหญ่จะแล้วมันตายนะ
โอ้
โอ้
ใครก็ตัวนั้นอยู่
ตัวใดนะ
<coughs> อย่างนี้
เมื่อว่า
ปิ่งเอาเนาะ
แม่นเนาะ ปิ้งก็ใส่เลือดมาจังน้อยสุกเล็กเลย
ต้มน้ำปิ่งน้ำ
มีครบแล้วนะมาวันนี้ขาเป็ดให้กินนะ ว่าให้ลงมองเขาบ่ลงดอก
ว่า สิลงนองบ่ได้ลงซ้ำทุกคน
แม่น
ลมมันแห้งผลหนาว
แม่น
เลยเปลี่ยนแฟนใหม่จับเป็ดมาต้ม
แม่น แม่น ครับ
ได้มื้ออื่นนี่เดินทางได้เหรอ
ที่เดินไปใส่แล้ว
<coughs> บ่แล้วขึ้นภูคือเก่านะ
โอ้แม่นแล้ว
มื้ออื่นนี่
เฮาคั่งเลยแต่แล้วหน้านี้อยากไปเลย
โอ้ยิงหมูใส่ว่าบ่ถูก
ฮะ
ยิงหมูใส่
มันบ่ถึกแล้วยิงบ่ถึก
โอ้
ยิงแต่พูนยิงกับลูกพี่เจ้า แต่ว่า
โอ้
บู๊กับอันลูกพี่อันนั้นเป้า
จำใส่หรอบ่
โอ้ยปืนตัวนั้นคือก็ว่าเอานะ ก็จะแกล้งทิมแล้วปืน <laughs> ปู๊จังว่าสิเฮ็ดยังวะ
แสดงว่าหมูยังหลายเนาะแถวนั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่นหมูเรื่องหลายอยู่แต่ว่าเฮาเอาบ่ได้ ไปได้กับอันนั้น
เฮาบ่สามารถเอาได้ทุกคน
โอ้
ว่า
มัน มันยังอันนั้นเด้ ไปแล้วก็ลูกพี่เจ้ามึงเนี่ยไปนำโอ้เราว่ามาถึงมาแล้วจะไปบักชนเผ่า
ชนเผ่า
ลูกพี่เจ้าฮะ จะว่าโอ้เขาว่า จากมาเอาเติมหน่อยจังหน่อย อาจารย์จอยมาหามื้อนี้ขาเป็ดแต่ก็สิเขาเมื่อเอาเขาจังหน่อย
ขาเป็ด
เมื่อเอาเขาแล้วเพราะว่าเฮาก็อยู่หน้านะทุกคนเพราะว่าเฮาก็ เฮาบ่ได้ปลาดอก
แล้วขาวแล้วน้ำทุกคนก็เข้าบ้านแล้วนี่
แม่น
มุ
เขาปีนี้ก็บ่ลวงบ่หลายดอกปีนี้เฮ็ดผู้เดียว
ได้จักสอบปีนี้
30ปีนี้แต่ว่าเฮาก็ ปล่อยไปนับอีกสอบนึงแล้วก็มีอยู่มีอันนั้นอยู่บ่หลาย
โอ้
บ่มีหนี้หลายปานใดดอกแต่ว่า
ปล่อยสอบหนึ่งบ่
ปล่อยแล้วว่าบ่มีเตอรถเด้ย
<laughs>
เงินค้ำบ่มีสิจะได้บัดลูกพี่ก็บ่มีนะลูกพี่ใหญ่เนาะ
โอ้ 30สอบบ่ปีนี้
เขา แม่นได้ผู้เดียวหั่นแหละ30สอบ แต่ว่าโพนนี่ลูกหลานแต่ว่าดำนี่ก็ผู้เดียว
อ๋อ
แล้วก็มีอ้ายน้องฮะ
ถือว่าเก่งเนาะ ถือว่าเก่งและ
จะ
คนเดียว
คิดว่าปั๊บบักซิบทั้งหลัง
<laughs> ปั๊มบักทิปเลยนี่
เปิดว่าคลิป
เอาเลย
มื้อนี้ลกเป็กทันแล้วทุกคน อาจารย์จอยเพิ่นก็จะกินข้าวนะทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็หิวข้าวมาแต่นานนะ เพราะว่า
ลกสกันสกัน
หลักๆเพิ่นก็เคยไปกินอยู่ อันแถวนาปงอีหยังอะไรสักอย่างนะ เพราะเพิ่นมักกินเป็นเป็ดย่างนะทุกคน อาจารย์จอยเชียงพญานนี่ เสียจอยครับแม่น มาจับมือหน่อย
อ๋อจับแต่มือแล้ว
นี่ อาจารย์จอย
เอาสิปีกเอาทุกคน
เข้าบ้านใหม่เสาลงคุ้มติดต่อหาเพิ่นได้ทุกคน อีดี
งานเสพงานเสพ
แต่ว่า งานเชฟ มาเงินเพ่ก็ติดต่อหาเพิ่นก็ได้ เหมือนเพียงบ่ได้เลยเนาะมีแต่คนดี
ลูกชายพานใหญ่ทุกคนลูกชายพานใหญ่
ลูกไฟพา Thongsoun นี่ ลูกไฟ พา Thongsoun เนาะแต่ว่าบ่ได้ใหญ่สุดนี่
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สอง
สาม
ที่สามบ่ ผู้ที่สามทุกคนในพานนั่นลูกพานในพาน Thongsoun เป็นผู้ที่สามนะทุกคน เจ้าอันนั้นไผ
อีนางบอยวิทย์ยาว
อันนะทุกคนนี่ ลูกชายใหญ่เพิ่นเนี่ยลูกชายรอนะ หมอนี่เขาจิดึงหนวดมันออกก่อน มาจะเก็บตะกลากหนวดบัก <laughs> ลูกชาย
เป็ดกะ
น้อยทุกคนเพราะว่าเฮากะ เป็ด7โตเหลือเป็ด3โตนี่เพิ่นมาหานี่กะ เฮากะเสียบ เพิ่นว่าสิมาเล่นน้ำกะเฮากะว่าจังได
เราสิกินปลา
บ่มีได้กิน กินปลาบ่ได้กินปลาบ่ได้ กินปลาบ่ได้ผมมันสิว่า
หนาวแห้ง
ท้าทายดอกมันหนาว มีหยังก็แก้ไขไปก่อนเนาะทุกคนเนาะอาจารย์
แม่นๆ
แก้ไขไปก่อนแบบว่าเบื้องหลังเฮาก็ เรียกเอานะมันเป็ดมันเกิดน้ำหลังเลย <laughs> นอกจาก เกิดน้ำหลังแบบว่าเฮาก็ปีหน้าพาใหม่
เลี้ยงไม้
เฮาก็สิเอามาใหม่ แต่ว่าตอนนี้ก็ลบมันแล้วก่อนทุกที
มือรวมทางนำกันคือเก่าทุกคน
แม่นมื้อนี้ติดตามนะทุกคนเพราะว่าเฮานี่ก็สิไปเข้าป่าคือเก่า
เข้าป่า
นี่น้องชายฮักแพงนั่นนี่หมอนี่ มือคีย์บอร์ดนะทุกคน ขึ้นมาใหม่สาวอ่องลุมนี่ก็ติดต่อหาเพิ่นได้จัดจอยเนาะ
แม่น
แต่ว่าติดต่อมันตั้งเพจเพิ่นก็ได้
ราคาเป็นกันเองเนาะ
นี่คือว่าเลยนักโสดนักสิ่งนะทุกคน
ยังมีไผเอาอยู่
เอา จับเนี่ย <laughs> นี่ทุกคน น้องชายรอเนี่ย รอได้ทุกคนนี่ <laughs> ไปเชี่ยวจักตัดหยาวตัดหนวดมัน <laughs> กระดอเลยหัวเอก ก่อนแทง
มื้ออื่นนี่จัด
ตะนักเต็ม
บักถอกได้มื้ออื่นนี่
ถอกตัวใดวะ
และ <coughs> จ่ายสกูแล้วเหรอ
ถอกเก็ด ถอกคือว่าเอาเครื่องไปเก็ดเอว <laughs> เอาไปเครื่องเก็ดเอวเต็มนี่
ใส่กลับและอาจารย์และใส่กลับ
ลูกเชียงนี่ โอ้ยจะเพชรกับก็เก็บนะมันสิหนีมือเฮานี่คนในขี้เมานี่เว้ย
เอ้าเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ
เอ้ยมันเฮ็ดแล้ว
ก็เลือดแป้งก็บ่เฮ็ดแนวนี้
เฮ็ดจะได้กินนี่
เป็น
ฮะ
เดี๋ยวแบบซกเล็กในจังหน่อย
สุกเล็กบ่
โดย
โอ
เฮ็ดซกเล็ก้แบบว่าเฮา มากินเหล้ากินหยังในเฮามาแก่เมาหยังในเฮาก็มากิน
ปีกน้ำเนาะปีกน้ำเนาะ
แม่น
เอ้ย
เฮ็ดเลยเจ้า
ไปเลยจัด
โอ้ผู้บ่าวมาทางใดผู้บ่าวนี่
โอ้ย ว่ามันใส่น่ะ
ไล่ควายบ่
มาแต่หน้าน้องพี
มาแต่หน้าโอ้
เบาดีนะชื่ออยู่ไสล่ะจะอยู่ไสล่ะ
อยู่ใช่ล่ะเจ้า
ปัจจุบันจะอยู่ไสล่ะ
อยู่เรื่อยๆบ่
บอกไอ้เด้อมันเบิ่งว่าสิ
เป็นคนบ่มีรักแรง
โอ
ไปเรื่อย้
มีบ่อันนั้นข่อยมีแล้วอันนั้นรักข่อยไปไปกับข่อยไป ไป ข่อยผูกเจ้าไว้ไป
ผูกยังไง
ข่อยมีรักแรงเจ้าขี่อยู่หันขี่อยู่หน้าข่อยก็งามโลด
โอ้ไปขี่อยู่สวนครับบ่
เฮ้ย
แม่งัวเป็นกล้วยผูกกันไว้
คันออกมามันจะขัดเห็นบ่
โอ้น้องชายน้องชายบ่ผู้นี้
น้องซ้ายก่อนนี่แหละหม้อนี่ฮะ
โอ
ใส่หมวก
น้องชายในพานลอยทุกคนฮักเพลงกันเพิ่นว่า
มึง
ได้บ่ใส่หมวก
หมวกยังมึงอ่ะ
มึงรักของไผมากูถาม
โธ่
เอาอีกเนาะ
โอ้ ตำรวจพุ่นใด
โอ้
ตำรวจอีก
ตำรวจได้หมวก
บู้แล้วตำรวจมันไม่ได้แก้วกับมึง
นี่ ปีกเอาปีกมันกับหัวมันเนาะ
สุกเหล็กเนาะ
การเฮ็ดให้หัวหน้าเพิ่น
เขาเชียร์สุกเหล็กเด้อ ฮะ
เฮ็ด
ปิ้งใส่สุกเหล็กเลือดมันเนาะ กินมาเลือดแล้วมึงกินยังเรื่องกินแต่มาเฟีย
กิน
เฮ้ย
กิน
กูกำใส่กูดูนะบอกนี่ ลูกชายเสีย Thongsoun เพิ่นนี่ขนาดเลยเด้อ
บีบ่มี
เฮ้ยบ่มียามันนะบ่ได้เอาต้องการบีมันนะ
บ่มีบ่ เด้มาพาใส่หัวหน่อยหนึง
ผาดมันจะหัวอีกโอ้ยเศร้าเลย
นี่
ลูกชายเสีย Thongsoun ยากไหมเด้อคนนั้น นี่บักนี่ลูกชายหล่อมัน ลูกชายหล่อมันบอก ขอโทษหลายๆลูกชายหล่อเสียเพิ่นเนาะ ได้นะกูเห็น
นี่
ทุกคนนี่มีกะ อาจารย์จอยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยากเนาะแต่เพิ่นก็ใจฮ้อนนิดหน่อยเพราะว่ามันค่ำแน่
อย่างแน่บัดนี้ครับ
แต่ว่า บ่ได้สนหยังนะไป นี่อาจารย์จอย มือคีย์บอร์ดเพิ่นก็ บางทีเพิ่นก็คิดว่ามีงานมีหยังนะ มีงานเนาะจ้าเนาะ มีงานต่อไปเนาะ เพิ่นก็ย่างหัวย่างปีกนำทุกคน แต่ว่ามายามเฮานั่นแหละ เฮาก็บ่มี <coughs> อิหยังตอบรับเพิ่นดอกมีแต่ว่า เป็ดน้อยแต่คนมาเป็ดปีนี้นะแต่ว่ามันก็เป็ดคนบัวนะน้องชายแน่
นี่ผู้ขัว
ผู้กวนเนาะ หน้าตานี่ก็ บ่ต้องห่วง <laughs> ตึกเหี่ยวเบิด
รอเราอาการว่ะ
โอ้ย เอามีดแน่จอย มึงยอมแต่ว่าล้างเราเด้อน่ะน้ำนี่ แต่ว่าเฮามีอยู่ ถึงว่ากอกน้ำเฮาอยู่บ่ได้ก็มีอยู่ แต่ว่ามันมีเอาในน้ำนี่นะแต่ว่าเฮาก็ น้ำพ้นน้ำหยังหั้นนะ แต่ว่าเสียจ้อย เพิ่นมาเล่นน้ำเนาะเมื่อกี้บอดเนาะแต่ว่าเพื่อต้องการใช้การใช้งาน เอาแบบผัวใหม่ อิหยังก็ ขึ้นบนไม้ใส่ช่องลุมเนาะ เรียกหาเพิ่นได้นะทุกคน นี่ อาจารย์จอยเสียงพยานเนาะ ลูกเสียนั้น Thongsoun เนาะทุกคน แต่ว่าเฮาก็ว่า บางคนก็ว่าเอิ้น พัน Thongsoun ก็แม่นนะเอิ้นเสียนะ เนาะ ลูกชายกลางลูกชายที่สามเนาะ ลูกชายที่สามของเพิ่นเนาะ นี่แหละบักชายรอเพิ่นนี่แหละแต่เพิ่นก็ติดเข้าไปเลย
นี่ทุกคน ปิ้งตัวนี้ ต้มน้ำปิ้งน้ำ ย่างครับ
เอาอย่างนะ
ทุกคนวันนี้ก็เฮาก็บ่มีหยังหลาย เสียจ้อย เสียงพยาธิเพิ่นมีซับนี่แหละ มีเป็ดนั้นตรึงนะ ต่อไปเนาะ
หมักพริก
ลูกชายเพิ่นก็นี่แหละอยู่ร่วมกันละ
เอามาแกะมา
แก้มบ่
แกะมา
คำเลยทุกคน
นี่ทุกคน
คำแล้ว
โอ้ปิ้งเป็ดเนี่ย เนาะเนี่ย หัวเป็ดนี่กับปีกมัน
แม่น
ไอ้ว่าหน้าเพื่อนบรรยากาศ เกี่ยวเขาแล้วนี่ก็เพื่อ
เวลาประมาณ5 โมงเพื่อ
นะ มาเลยทุกคน
มาแกไหม
คือเขา ว่ามันนี่ เสียเพิ่นมาหาเนาะ
แกเอา
เสียเพิ่นหาเพิ่นมาหา
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
เอาไหม ใครล่ะ เอาไหมปีกนี่ เด้อเด้อ
ฮะของ
จะได้พักอยู่อ่ะ
แต่เป็ดเนี่ย
เสียจ้อย
เสียจ้อย
เรียกเสียจ้อยก็มา
เสียจ้อยธรรมดาเสียเนาะ แต่เบิ้งรถเขากิน เสียนี่เอาเก๋า
โอ้เป็ดกำลังหอมทุกคน
ใช่บ่มันสำคัญที่สุด
ยังอยู่ เขาแกะไม่นำนะ ฝาเขาคิ้วเขาเนี่ยเขามา เขาคิดว่าจะได้กินปลาเพราะว่า
ไม่ได้
ไม่ได้ครับน้ำมันเลิกหนาว
หนาวแล้วหนาว หนาว
กินลองท้องก่อนจะนอนกินไหม
แม่
โอ้ไก่ที่แหละทุกคน คำเลยมันนี่ จะได้เมาแล้วบ่
เมาแล้ว
โอ้ยซาอีหลี
กินได้ปะ
ฮะ
กินได้ปะ
ได้
เอออ่ะ
หมดพริก
ไปมาจนได้
โอ้จับแต่มือบัดนี้
ฮะ สิกินไหนวะ
ต้นที่จับมือบัดนี้
ก็จับมือแล้ว
ตอนนี้เห็นยังตอนนี้
ไอ้
ลาบลาบบ่
ลาบละ
โอ้ลาบเอาเนาะ พอครัวครับทุกคน
เออผู้คั่ว
ลาบซุป
ผู้คั่วอะไรผู้
ลาบซุกเนาะ
คั่วนะ
เขาอีขานปีกตก
ตบเอาเนาะ ปีกนั่นซุกปีก ลาบซุกเนาะ
ยังไม่ทันใส่น้ำนี่น้ำ
มามาแล้วแล้วทุกคน นี่
มา
กินข้าวกันมา
กันเด้อ
มาทุกคน
บรรยากาศ
นะครับ
ปลายพ้นต้นหนาวหนาวเลยเนี่ย
นี่ต้มเป็ด
มันไหลมันไหล
ชิมเบ้อ
มันไหลละ
โอ้
ใบสดอ่อนๆเย็นก่อนทุกคน ลวกลิ้นแล้ว
ลาบซุกเนาะนี่ ลาบซุก
มามา เย็ด
มันแท้
มา
เริ่มเด้อ
หนาวแล้วหนาวแล้ว
บ้านหนาวแล้ว
อ่ะตอนนี้มันนั่นหลอดแล้วมึงของมึงเนี่ย
น้ำก็ที่ไม่ได้อาบไปแล้ว พอควร
นี่ ลาบซุก
ในบ่วงก็น่ะ บ่วงตักสดเลย
คักคักคัก
อืม
ได้ผ่านหลอดคักบ่
อืม
เมาแล้วติ
กับธรรมดา
เออธรรมดาเนาะกินได้เนาะทำนี้เนาะ
ธรรมดา
เลยเลย
ธรรมดา
บ่วงมา
จะได้ผ่านลอย
<laughs>
โอ้ยเบิดสภาพแห้งแล้วนี่ โจมแล้ว
เก็บไปแล้วนะ
ไปไปไป
ตั้งสติ
ตายสติ
ลุก
<laughs> แล้วจะได้เมาแห้งบ่
งอ
ฮะคือเก่าบ่
อืม
โอ้ยอ่ะยกยก
ลุกลุกตั้งสติตั้งสติลุกเงยนะ ลุกไปนอนตั้งเสียง อย่าเห็นนั่นนี่บ่ได้เลย เห็นนั่นนี่บ่ได้ลุก
น้ำลายเลย กินน้ำกินน้ำอีกเอ้า
อื
จัง
ม
สวงเมานี่เอ้า
ว้าวหนักแฮะ
<laughs> เมาแล้วทุกคนเมาแล้ว นอนได้บ่บัดนี้ ฮะ
ได้ได้
ฮะ
ได้
เมา มาจับมือจับมือมา
มา
โอ้คัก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 
อืม
ไรบ่
เท่
ฮะ
เท่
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 ของแท้
มาเขาแตกไปเลย
ในพานลอยเสร็จแล้วเสร็จแล้วในพานลอย
อืม แต่คิดว่าไพ่มันลอยไป
เดินทางกลับทุกคน มันก็ดึกเติบแล้วนะ ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ ในพานลอยเมา โอ้บรรยากาศกันหนาวหนาว <coughs> ลมหนาวแห้ง